บ่ได้เอ้าฝนตก สวัสดีเจ้าต้อมกิ๋นลำมาแล้วเจ้า
สวัสดีครั บ
วันนี้ต้อมจะจวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากิ๋น
ตำสายบัวใส่ปลาหมึก
ตำหมึกสายบัว เหมาะๆ เจ้ามากิ๋นกันเลย กำแรกแหกหมานของเฮา เทพจัดก่อนเลยปลาหมึกครบเลย กำแรกแหกหมาน
ไข่เน้นๆ
ไข่เน้นๆ อืม
อืม
ไข่จุกๆ เลยมั้งอ่ะ
อืม
เหมาะ
เต็มปากเต็มคำ
เต็มปาก ก็จะจัดก่อน น้ำราดลงไป กำแรกแหกหมานเด้อทุกคน อืม อืมเหมาะ เอาข้าวคนตัว วันนี้กินกับข้าวนึ่งเหมือนเดิม
ฝูงบินนัก
อืม มากินตั้งนอก แมงงนนัก อืม นี่ไปจัดจัดเถอะ
อืมเนี่ยครับ
เอาไข่มันไว้ ทุกคนตัดก่อนเด้อ มันกินยาก น้ำมันหายไปหรอ อืม
มาละ
อืมฝนตก เฮ้ย ไม่ไหวหาได้หล่น ก็เดี๋ยวตัวกำมัน หาหล่นเลยไปกำกองหล่นถ้ามันตกเน่าเนี่ย มันตกไม่ได้กินได้อยู่
อืม ขอสักห้าทีเหรอ
ฟังตกแต่ฝน กินนอกไม่ได้วะจำได้หรอ
อืม สีลวด
เป็นอย่างนี้ตลอด
มาละ
บ่ได้แล้วที่บ่ได้แล้วฝนตก ไปกินตั้งนอกบ่ได้เป็นอีตลอดจำได้หรอ
อืม
<laughs> โอ้ยหล่นเกือบบัดตานทุกคน มากินต่อ อืมแล้วก็ฝนตั้งนอกก็ตกอยู่อะ
ก็ต้องละหมอก
เหมาะมันนุ่ม
อืม
มันอ่อน มันมีน้ำเนาะ อืมฝน ตอนนี้ถ้าเรา อยากให้ฝนตกเราต้องไทยนอก เป็นเคล็ดนะ
อืม
อืม อืม
เต็มปากเต็มคำ
เหมาะ อืม อ๋อ เหมาะเนาะ
อืม
เอาละตรงนี้ ต้องหมดเลยเนาะ อืม
อืม
อืม เหมาะ อืม อันนี้ใจมันทะลักออกมานะ ไม่ล่ะ
ข่อยมันครับ
ไข่มัน อืมทุกคน เหมาะขนาด ไข่ปูดออกมาเลย อืม เหมาะ อืมฝนตกแห้งขนาด อืมเดี๋ยวเย็นชุ่มฉ่ำนะ มันกับเหมาะ อืม มันเขาว่ากินขาดตอนเนาะ
แม่น
อ๋อ เจอได้ป่ะ
เราอยู่ก็ศูนย์นอน
อืม มันมากผักบุ้งลวก กำนี้เขาต่ำผักบุ้งลวกวะ ตำผักบุ้ง มันกล้ากินอันใหญ่มาคือมื่นแก่ อืม
ใช่หรอ มอมเลย
ผักกระถิน แม่ปลูกคือ ปลูกไว้ในบ้านเลยสะใจมาก ฝนตกแล้วอวบขนาด เป็นความกินที่เพ้อพะมาก อืม อืมอันนี้หนุ่ม เขาหมื่นเท่าอ่ะ ชิ้นเก่งใจ มา มา มาคนข้าง ข้าจ่ายคนเกิด อะไร
เอาไว้
ข้าจ่าย
ปาเตอร์
ข้าจ่าย ข้าจ่ายข้าจ่าย อ่ะ
พอเพื่อจะกินก็เคย
ชิ้นเก่งใจทุกคน น้ำตาปย้อย
ต้องเอาสายบัวเข้าไปตัว
หมดแล้ว อืม ฝนตก แห้ง เชียงใหม่ฝนตกนะขนาด เพื่อนๆอยู่บ้านอะไรอย่างกันห้องฝนตกก็เจ้า ทุกคนวันนี้อิ่มแล้วนะเจ้ากินตำส้มวันนี้ แบบทุลักทุเล หอบถาดหนีฝนกะ
แม่น
<laughs> กินขาดตอนไปหน่อยแต่ก็ลำเหมือนเก่า วันนี้ต้อมกับประทีปขอตัวจบคลิปที่อิงนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย